แม <Salvador> be, ่ียอกนอลูกนอนบอกฉันได้มันยูกงจำออพอมันมาอยู่คค่เดียวนึ่ะพอมันมาอยู่น้องพอไปสายพิปาจาห่วยคนเนียรบกวนแบบหนเอาน้อง